หลุยส์เฮได้กล่าวว่าการที่เราไล่ล่าตามหาหรือรอคอยคนรัก นั่นไม่สามารถทำให้เราดึงดูดคนรักที่ดี หรือคนที่ใช่สำหรับเราได้ ยิ่งถ้าคิดด้วยความเชื่อที่ว่าถ้าฉันมีคนมารักหรือว่ามีคนรัก ชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าเป็นความเชื่อแบบนี้หลุยส์เฮกล่าวว่ามันยิ่งจะทำให้แย่เข้าไปอีก ถ้าเราพูดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดถึงคนรักดีๆสักคนหนึ่งหรือว่าการมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งแล้วก็บางทีหลายๆคนอาจจะกำลังตามหาความรัก กำลังไล่ล่าความรักแล้วก็มีความคิดว่า ถ้าเรา มีใครสักคนมารัก ชีวิตมันคงจะดีใครที่คิดแบบนี้ ฉันก็ยกมือขึ้นฉันบอกว่าก่อนหน้านี้ฉันก็คิดแบบนี้แต่ว่าจนกระทั่งฉันได้มาฟังบทความของหลุยส์เฮ นะคะ แล้วความคิดฉันมันเริ่มเปลี่ยนหลุยส์เฮได้กล่าวว่าการที่เราไล่ล่าตามหาหรือรอคอยคนรัก นั่นไม่สามารถทำให้เราดึงดูดคนรักที่ดีหรือคนที่ใช่สำหรับเราได้ ยิ่งถ้า คิดด้วยความเชื่อที่ว่าถ้าฉันมีคนมารักหรือว่ามีคนรักชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นแน่นอนถ้าเป็นความเชื่อแบบนี้หลุยส์เฮกล่าวว่ามันยิ่งจะทำให้แย่เข้าไปอีก keyword นะคะ เพราะความรู้สึกโหยหาความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกอยากได้ต้องมีคนรักมักจะทำให้เรากระโดดเข้าไปกอดทุกคน ซึ่งฉันเป็นฉันกล้าพูดเลย เขาเรียกว่าไม้ผุลอยผ่านมาเราก็กระโดดคว้าไว้ถ้าเรากำลังจะจมน้ำ ภาพมันชัดถูกไหมเขาบอกว่าต่อให้ผุผุงพังๆเราก็ไม่ เราก็จะคว้านั่นจะทำให้เราไม่สามารถมีคนรักที่ดีได้ด้วยความรู้สึกว่าเราตั้งต้นอยากมีความรักเพราะเราเหงา เรา อยากได้คนมาเติมเต็มเรา โหยหา มันเป็นความรู้สึกที่จะผลักใส ผู้คนดีๆคนดีๆอ่ะที่กำลังจะเข้ามาออกจากชีวิตเราเพราะเรากำลังมีพลังงานของความขาดแคลนเรากำลังมีพลังงานของ เป็นเขาเรียกว่าเป็น negative energy อ่ะ ที่ผลัก เราส่งสัญญาณให้กับจักรวาลบอกว่า ฉันไม่มีความรักฉันไม่มีความรักฉันไม่มีคนรักฉันไม่มีคนรักจักรวาลจะเข้าใจว่า เราต้องการที่จะไม่มีคนรักเขาก็จะผลักคนไม่ดีคนดีๆออกไป เพราะเป็นเหมือนคำพูดหลุยส์เฮบอกว่าเพราะ เป็นเหมือนคำพูดที่ส่งบอกผู้คนว่าฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ คือความรู้สึกโหยหาหลุยส์เฮให้คำอธิบายว่าความรู้สึกโหยหาความเป็นความรู้สึกที่ผลักไสผู้คนดีๆให้ออกห่างเพราะเป็นเหมือนคำพูดที่ส่งไปบอกผู้คนว่าฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ช่วยมารักฉันที เพื่อให้ฉันรู้ว่าฉันดีพอและมีค่าพอ นั่นคือ message ที่เราส่งเธอ อย่างที่หลุยส์เฮได้ย้ำในทุกๆคลิปก็คือ ความสัมพันธ์แรกที่เราควรจะมีก่อน ก็คือความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง รักตัวเองให้ได้ก่อน เป็นคนรักที่ดีให้กับตัวเองให้ได้ก่อน ปฏิบัติกับตัวเองในแบบที่เราต้องการให้คนรักปฏิบัติกับเราให้ได้ก่อน พูดกับตัวเองดีๆ มองเห็นคุณค่าของตัวเอง มองเห็นความรักดีๆในตัวเองที่เรามีให้ตัวเราเองให้ได้ก่อน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง หลงรักตัวเองได้ในแบบที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย หมายถึงไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีแบบที่เราไม่เดือดร้อนคนอื่น รักตัวเอง ยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น เห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี นี่คือสิ่งที่เราต้อง work กับตัวเองก่อน ถ้าเราอยากให้มีคนรักแบบที่มาซื้อดอกไม้ให้กับฉัน ก็ซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองก่อน มันเรียกว่า พี่เรียกมันว่าการปฏิบัติกับตัวเองดีๆคือการเซตมาตรฐานให้กับตัวเรา เราปฏิบัติกับตัวเองแบบนี้ ฉันมีมาตรฐานแบบนี้ให้กับตัวเองหนึ่งคือนอกจากจะทำให้เรารู้สึกเติมเต็มแล้วมันทำให้เรามีมาตรฐานที่ชัดเจนกับตัวเองว่าเรา รู้สึกว่าเราควรค่ากับการได้รับปฏิบัติแบบไหน เพราะเราปฏิบัติแบบนี้กับตัวเอง พอมีใครสักคนเข้ามาแล้วเขาปฏิบัติกับเราในแบบที่ไม่ตรงตามมาตรฐานที่เราให้กับตัวเองเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเขาไม่ควรค่ากับเวลาเรา นี่คือการสกรีนคนผุผุพังๆออก แล้วคัดคนดีๆเข้ามา คนดีๆคือไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนดีเลอเลิศอะไรต่างๆ คนดีๆในแบบที่เราต้องการ นี่คือ keyword แล้วที่สำคัญ สร้างบรรยากาศรอบตัวให้เป็นพลังงานดีๆ จัดห้องให้เป็นระเบียบ อย่าให้รกรุงรัง เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องเรารกรุงรัง บอกเลยว่าใจเรามันจะรู้สึกรุงรัง เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบ จงมีวินัยกับตัวเอง ห้องตกแต่งด้วยดอกไม้ถ้าทำได้ ฉันบอกเลยว่าการมีดอกไม้ในห้อง หรือว่าการมีต้นไม้ในห้องทำให้ใจเรา มันเย็นลง ทำให้ใจเรารู้สึกฟูขึ้น เป็นพลังงานบวกที่มันควรมี ในบ้านของเรา รวมไปถึงอยากซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ซื้อเลยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะต้องรอคอยใครสักคนมาซื้อดอกไม้ให้ฉัน ไม่จำเป็น ถ้าวันนี้เราสามารถซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้ ซื้อ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดฉันอยู่ต่างจังหวัด ฉันเดินไปเจอดอกไม้สวยๆอยู่ริมถนนเนี่ย เอามาจัดแจกันที่บ้านก็ได้ มันจะทำให้ใจเรารู้สึกฟูขึ้น เฟิร์มขึ้น ซึ่ง เหล่านั้นน่ะมันคือการเซตมาตรฐานให้กับตัวเองทุกคน แล้วที่สำคัญบ้านนอกจากจะจัดให้เป็นระเบียบแล้ว อยากให้ลองทำบ้านให้มีกลิ่นที่ มีกลิ่นหอม กลิ่นสดชื่น กลิ่นดอกไม้ กลิ่นอะไรก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น อย่างที่บ้านเราอ่ะ เราจะเป็นคนที่ชอบให้บ้านมีกลิ่นหอม เราชอบที่จะไปในที่ที่ เรารู้สึกว่าบ้านเรามันเหมือนโรงแรม เราก็จะมี กลิ่นหอมตามจุดต่างๆของห้อง
กลิ่นหอมๆเนี่ยสามารถทำให้เราสดชื่นขึ้นมาได้ และถ้าอยากสร้างบรรยากาศให้บ้านของเราหรือว่าห้องนอนของเรา ห้องทำงานของเราสดชื่น ผ่อนคลายต้องนี่เลยค่ะ King's Stella Stay Fresh เจลน้ำหอมปรับอากาศ 5 กลิ่น สดชื่นสุดจี๊ด สร้างบรรยากาศสนุก สดชื่น หอม หวาน ยาวนาน มาในแพ็กเกจน่ารักน่ารักสีสันสดใส ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นหอมหวานเป็นกีวีแอปเปิลกลิ่น squeeze lemon แบบจี๊ดจ๊าดสดชื่น Orange Fresh กลิ่นหอมซ่อนเปรี้ยว กลิ่น Bubble Gum หอมหวานสนุกกลิ่น gummy candy หอมกลิ่น gummy ที่คุ้นเคย ด้วย Biodegradable Gel ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรต่อโลกของเรา ใครที่ชอบบ้านที่มีกลิ่นน้ำหอมราคาเบาๆ ลองหา King's Stella Stay Fresh มาติดบ้านไว้ได้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop ในชื่อของ King's Stella Official พร้อมติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ช่องทาง Facebook ของ King's Stella
เนี่ย เพราะฉะนั้นลองนะคะ ลองไปหามาดู ถ้าเกิดว่ายังไม่มี budget ลองใช้แบบวิธีเดียวกันก็ได้ ตัวนี้ราคาดีมาก หาซื้อได้ง่าย ไม่ต้องซื้อของแพงๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเทียนหอม น้ำหอมต่างๆ ก็สามารถเอามาใช้ได้ ความหอมของห้องบรรยากาศที่อยู่รอบตัวเรา มันจะทำให้เรามี energy ดีๆ มันจะทำให้เรามี energy ดีๆ ทุกคน แล้วมันจะส่งพลังงานดีๆออกไปข้างนอก แล้วที่สำคัญทุกเช้า สิ่งที่อยากให้ลองทำก็คือว่าทุกเช้าตื่นมาอยากให้ลองมองตัวเองในกระจกดู แล้วก็ชมตัวเองให้ได้ พูดดีๆกับตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ลองถามตัวเองดูซิว่าวันนี้มีอะไรที่ฉันจะทำให้แกมีความสุขได้อีก วันนี้มีอะไรที่ ฉัน จะทำให้แกรู้สึกว่าฉันรักแกขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นวิธี work กับตัวเองนะคะ ที่ลุยส์เฮแนะนำ เขาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ชอบจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายของเรา ให้ลองยืนแก้ผ้าเลย แก้ผ้าเลยนะคะ มองตัวเองในกระจก ดูซิว่าในจุดของหุ่นเรามีจุดไหนที่เราไม่ชอบ แล้วมองจุดนั้นจนกว่าเราจะรู้สึกชอบจุดนั้นของเรา พี่ใช้วิธีเนี้ย แล้วพอพี่ใช้แล้วพี่เปลี่ยนความคิดไม่ได้ว่าฉันไม่ชอบจุดเนี้ย แต่พอเพ่งมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีคำตอบว่าถ้าฉันไม่ชอบจุดนี้ ฉันจะทำยังไงให้ฉันชอบมัน อย่างฉันส่องตัวเองแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนจังเลยอ่ะ อ้วนจังเลย ฉันไม่ชอบพุงฉันเลย แต่ก่อนฉันเป็นคนที่แบบมีซิกแพค มีกล้ามท้องอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือพุงฉันหน้าท้องฉันแบบป่องมากอะไรเงี้ย ฉันไม่ชอบตัวเองเลย ฉันไม่ชอบตัวเองเลย มันก็จะได้คำตอบเองว่า มึงก็ต้องไปออกกำลังกายสิคะคุณ อะไรเงี้ย มัน จะมีคำตอบให้กับตัวเองอ่ะ คือต่อให้เราเปลี่ยนความคิดที่มีต่อมันไม่ได้ แต่เราจะมี ความคิดว่าเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงกับมันได้ นี่คือวิธีการ work กับตัวเองของลุยส์เฮนะคะ ทำยังไงที่เราจะกลับมารักตัวเอง เขาบอกว่า ทุกวันที่ตื่นมาให้ลองถามตัวเองทุกวันว่าวันนี้ฉันทำอะไรเพื่อให้รักตัวเองมากขึ้น ฉันเห็นตัวเองในกระจกแล้วฉันรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นแล้วหรือยัง มีอะไรในตัวฉันที่ฉันหลงไหลในตัวเอง บอกตัวเองย้ำๆซ้ำๆว่าฉันรักแก จ้องเข้าไปในตาของตัวเอง เห็นเข้าไปในดวงตาของแก ยืนมองกระจก จ้องเข้าไปในตาของเรา แล้วพูดว่าฉันรักแก ฉันรักแกมาก แกเก่งมาก แกดีมาก คนอย่างแก ใครได้ไปแม่งสุดยอด คนอย่างแก หาดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว คนอย่างแก อะไรก็ว่าไป ที่ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งพูดแล้วเรายิ่งรักตัวเอง ยิ่งพูดแล้วเรายิ่งภูมิใจในตัวเอง ทำแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆ แรกๆบอกเลยว่ามันเฟก มันรู้สึกเลยว่าไม่จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำไปเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยน ความคิดที่เรามีกับตัวเองจะเปลี่ยน ท่าเดินเราจะเปลี่ยน การกระทำเราจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง แล้วเราจะมีสติมากขึ้น หลุยส์เฮได้กล่าวว่าให้ทำอย่างนี้ทุกวันจนกว่าข้างในของเรามันจะเชื่อ กอดตัวเอง ถ้าต้องการใครสักคนโอบกอด แล้วกอดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเฟิร์ม ให้ย้ำซ้ำๆว่าชีวิตของเราเต็มไปด้วยความรัก ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแบบไม่ขาดสาย ฉันเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ผู้ชายดีๆ ความรักดีๆเข้ามาในชีวิต พูดย้ำๆซ้ำๆที่เขาเรียกว่าเป็น affirmation หน้ากระจก จ้องตาตัวเอง บอกตัวเองอย่างเงี้ย ให้มันเชื่อ ให้ข้างในเราอ่ะมันเชื่อ แล้วย้ำเข้าไปว่าฉันได้รับการปฏิบัติที่ดีต่อจากผู้คนเสมอ ย้ำ พอเราย้ำไปซ้ำๆ ด้วยการพูดย้ำๆซ้ำๆ มองตาเข้าไป มองเข้าไปในตาของเรา ทำอย่างนั้นนะทุกๆวัน เชื่อฉันสิว่ามันจะเปลี่ยน ความคิดที่เรามีกับตัวเอง มันจะเปลี่ยน พอความคิดที่เรามีกับตัวเองมันจะเปลี่ยน โลกจะดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อเข้ามา แล้วเราจะเจอความรักและคนรักดีๆ ถึงได้บอกว่าไม่ต้องนั่งกังวลหรอกว่าวันนี้เธอจะโสดหรือเธอจะไม่โสด ไม่ต้องนั่งกังวลหรอกว่าคนรักเธอจะมีคนรักกับเขาบ้างไหม เพราะสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรักตัวเองและเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับคนรักดีๆ สุดท้ายจักรวาลจะเตะคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเธอเอง สิ่งที่เธอจำเป็นต้องทำและก็ต้องรีบทำทันทีในตอนนี้เลยก็คือจงกลับมารักและดูแลหัวใจของตัวเองค่ะ Self love is the key ทุกคนกลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ เจอกันที่ Siri Diary นะคะ ใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การรักตัวเอง การดูแลตัวเอง ก็มาเจอกันที่ Siri Diary นะคะ ถ้าไหนเป็นบทความที่พี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจ พี่จะเอามานั่งเล่าแบบนี้แหละ แต่มันก็จะมีบันทึก Siri Diary ด้วย เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามกอบกู้เอกราชให้กับตัวเองด้วยการหันกลับมารักตัวเอง แม้จะล้มบ้างลุกบ้าง แต่มันก็มีรสชาติของชีวิตที่ทุกคนสามารถเอาไปเรียนรู้แล้วก็ไป adapt ใช้กับตัวเองได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ